นักวิทยาศาสตร์และอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐระบุ มีหลักฐานชัดเจนว่า ยู เอฟ โอ เชื่อมโยงกับอาวุธร้ายแรงของประเทศมหาอำนาจ มันปรากฏตัวหลายครั้งอย่างต่อเนื่องในฐานทหารที่เก็บอาวุธ ในขณะที่ในสมรภูมิรบระหว่างยูเครนและรัสเซียก็มี ยู เอฟ โอ ลึกลับความเร็วสูงที่ไม่สามารถระบุได้ ปรากฏขึ้นเหนือยูเครนเป็นจำนวนมาก นักวิจัย ยู เอฟ โอ เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ประดิษฐ์ขึ้นบนโลก โลกจำเป็นต้องรู้ว่าทำไม ยู เอฟ โอ ลึกลับถึงปรากฏตัวใกล้กับสถานที่เก็บอาวุธร้ายแรงบ่อยครั้ง เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของอังกฤษกล่าว นิกโป๊ปทำงานให้กับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเป็นเวลาสามปีในการตรวจสอบรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ และตอนนี้เขาอ้างว่าการพบเห็น ยู เอฟ โอ ใกล้กับสถานที่เก็บอาวุธร้ายแรงของสหรัฐมีความเชื่อมโยงกับการพบเห็นนอกโลก มันเกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธร้ายแรงของประเทศมหาอำนาจ นิกโป๊ปอ้างว่าการใช้เวลาสามปีในการตรวจสอบรายงานการพบเห็นของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่เขาทำงานอยู่ มีความเชื่อมโยงกันกับการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ลึกลับ โลกต้องเข้าใจว่าทำไม ยู เอฟ โอ ถึงปรากฏตัวและเกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธร้ายแรง ตามรายงานของหน่วยข่าวกรองฝ่ายลับสหราชอาณาจักร นิกโป๊ปซึ่งใช้เวลาสามปีในการตรวจสอบรายงานการพบเห็นของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ กล่าวว่าการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดหลายครั้งโดยบุคลากรทางทหารของสหรัฐมักจะเกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธ มันเกิดขึ้นกับฐานเก็บอาวุธร้ายแรง สถานที่ทดสอบอาวุธ หรือเรือบรรทุกเครื่องบิน และเรือดำน้ำพลังปรมาณู หนึ่งในการสอบสวน ยู เอฟ โอ ที่มาตกที่ White Sands Military Range ในนิวเม็กซิโก เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือเกิดขึ้นหนึ่งเดือนก่อนหน้าที่สหรัฐได้ทดสอบระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลก พยานซึ่งรวมถึงนักบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ตำรวจจราจร และนาวิกโยธินสหรัฐ ต่างอ้างว่าได้เห็นซากวัตถุรูปทรงไข่ขนาดใหญ่ที่ข้างในบรรจุสิ่งมีชีวิต รูปร่างผอมสูง สี่ ฟุต ที่มีดวงตาโปนใหญ่ ซึ่งดูเหมือนคล้ายกับตั๊กแตนตำข้าว นิกอ้างว่าบุคลากรทางทหารของสหรัฐ มีการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ อย่างใกล้ชิดหลายครั้งที่มีการทดสอบอาวุธ นิกบอกกับสถานีโทรทัศน์ของสหรัฐว่า ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงการใช้อาวุธร้ายแรงกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น เขากล่าว สภาคองเกรสต้องการคำตอบในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนในขณะนี้ เรามีรายงานล่าสุดจากสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรือเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเน้นความจริงที่ว่าขณะนี้มีการตรวจสอบการพบเห็นอีกหลายร้อยครั้ง ซึ่งเป็นการพบเห็นทางทหาร มากกว่าที่เราเคยได้ยินมา มีการตรวจสอบและสอบสวนการพบเห็นที่พบโดยทหารมากอย่างจริงจัง ซึ่งเขาเชื่อว่ามีการเชื่อมโยงทางอาวุธร้ายแรงกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ เหล่านั้น พวกเขากำลังพูดถึงลักษณะการบินที่ผิดปกติของพารามิเตอร์ประสิทธิภาพของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งมีลักษณะคล้ายโดรน แต่ลักษณะการบินและการเคลื่อนไหวแตกต่างจากโดรนประสิทธิภาพสูงที่มีใช้กันอยู่ในโลก เราต้องไปให้ถึงก้นบึ้งของ ยู เอฟ โอ และการเชื่อมต่อการใช้อาวุธเหล่านี้ ในขณะที่ทิมเบอร์แชทสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ได้ปกปิดการดำรงอยู่ของมนุษย์ต่างดาวมานานหลายร้อยปีแล้ว ทิมซึ่งเป็นผู้ร่างกฎหมายรายนี้กำลังรณรงค์ให้รัฐบาลสหรัฐเผยแพร่ไฟล์รายงานทั้งหมดเกี่ยวกับการพบเห็น โดยไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะเขาเชื่อมั่นว่าชาวอเมริกันพร้อมแล้วสำหรับความจริง ทิมเบอร์แชทในวัย ห้าสิบแปด ปี ซึ่งมาจากพรรครีพับลิกันจากรัฐเทนเนสซีกล่าวว่า ผมเชื่อในปรากฏการณ์ดังกล่าวมานานแล้ว เขาบอกกับรายการ News Nation ของสถานีโทรทัศน์อเมริกา โดยกล่าวว่า ฉันเป็นคริสเตียน ฉันอ่านพระคัมภีร์ และบทแรกในพระคัมภีร์ของเอเสเคียล บันทึกไว้ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการพบเห็น ยู เอฟ โอ เป็นข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนว่า ยู เอฟ โอ จากนอกโลกเคยมาปรากฏตัวมานานแล้วตั้งแต่ครั้งสมัยพระเยซูคริสต์ พวกมันเคยมาเยือนโลกมานานนับศตวรรษแล้ว หรืออาจจะเคยมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ยูเครนอ้างว่ามี ยู เอฟ โอ ลึกลับกำลังสอดแนมการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซีย นักวิทยาศาสตร์ชาวยูเครน ที่มุ่งความสนใจไปที่ท้องฟ้าได้อ้างว่าพวกเขาได้พบวัตถุบินจำนวนหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถระบุได้ วัตถุเหล่านี้เคลื่อนที่เร็วมากจนไม่สามารถเห็นภาพที่ชัดเจนได้ ยู เอฟ โอ ลึกลับกำลังสอดแนมการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน ตามรายงานของนักวิทยาศาสตร์ชาวยูเครน นักล่า ยู เอฟ โอ และนักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าดูท้องฟ้าเหนือประเทศยูเครนได้รายงานการพบเห็นวัตถุลึกลับที่พวกเขาไม่สามารถระบุได้ พวกเขากล่าวอ้างว่ายานลึกลับเหล่านี้เคลื่อนที่เร็วมาก ด้วยความเร็วสูงสุด สิบห้า กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะสามารถจับภาพพวกมันบนฟิล์มถ่ายภาพได้ เจ้าหน้าที่ยูเครนได้สั่งให้สถานีตรวจสอบดาวตกสองแห่ง สังเกต ยู เอฟ โอ เหล่านี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยกล่าวว่า มันปรากฏอยู่ทั่วไปในยูเครน พวกเขาได้บันทึกวัตถุสองประเภทที่แตกต่างกัน โดยเรียกมันว่าภูตผีสีดำ ซึ่งดูเหมือนวัตถุลึกลับเหล่านี้จะดูดซับรังสีและจักรวาลที่ส่องสว่าง ซึ่งพวกมันสว่างกว่าพื้นหลังของท้องฟ้า การค้นพบนี้มีอยู่ในงานวิจัยที่ตีพิมพ์โดยหอดูดาวหลักของยูเครนในเมืองเคียฟ ร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศยูเครน การเปิดเผยดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่สืบสวนของสหรัฐได้ทำการสอบสวนการพบเห็น ยู เอฟ โอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง โดยนักบินทหารอเมริกัน เพนตากอนสั่งให้มีการสอบสวนเพื่อพิจารณาว่ายานลึกลับที่ไม่ปรากฏชื่อเหล่านี้อาจเป็นอาวุธใหม่ที่คิดค้นโดยประเทศที่อาจเป็นศัตรูของสหรัฐหรือไม่ แต่ผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่าวัตถุบินดังกล่าวซึ่งส่วนใหญ่เคลื่อนที่เร็วเกินไปที่จะเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่มนุษย์รู้จัก และเรายากที่จะสามารถจับภาพการเคลื่อนไหวของพวกมันได้ ในขณะนี้ยานลึกลับดังกล่าวที่มีลักษณะคล้ายกันเป็นจำนวนมากได้ปรากฏตัวขึ้นเหนือประเทศยูเครน ที่ถูกปิดล้อมโดยรัสเซีย พวกเราเห็นมันทุกที่ รายงานในเอกสารการวิจัยกล่าว เราสังเกตเห็นวัตถุจำนวนมากที่มีลักษณะไม่ชัดเจน รายงานกล่าวถึงสิ่งที่บันทึกไว้เรียกว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อ รายงานการพบเห็นที่หอดูดาวในเคียฟ และในวิเนียริกา ซึ่งอยู่ห่างออกไป เจ็ดสิบห้า ไมล์ก็ถูกบันทึกไว้เช่นกัน นักวิจัยกล่าวว่าพวกเขาต้องปรับแต่งความเร็วของชัตเตอร์ อัตราเฟรม และ dynamic range ของอุปกรณ์การถ่ายภาพ เพื่อให้สามารถจับภาพการเคลื่อนไหวของวัตถุบินลึกลับได้ เราได้พยายามพัฒนาเทคนิคการสังเกตพิเศษ โดยคำนึงถึงความเร็วสูงของวัตถุที่สังเกตได้พวกเขากล่าว แต่ก็ยังยากที่จะสามารถจับภาพความเคลื่อนไหวของพวกมันได้ มีการสังเกตเห็นวัตถุที่จัดอยู่ในประเภทที่พวกเขาเรียกว่าภูตผีสีดำ มันปรากฏตัวในชั้นโทโพสเฟียร์ในระยะ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร เราประเมินขนาดของพวกมัน ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สามถึงสิบสอง เมตร และทำความเร็วได้ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อวินาที นักวิจัยกล่าว มีการตรวจพบว่ามีการบินเป็นการบินเดี่ยวและเป็นกลุ่ม และฝูงบินลึกลับเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามถึงสิบห้า องศาต่อวินาที นักล่า ยู เอฟ โอ ยืนยันว่าลักษณะของมันไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน บอริส เซริเยฟ หัวหน้านักวิจัยในรายงานฉบับนี้ ยังไม่ได้แสดงความเห็นของเว็บไซต์สถานการณ์ปัจจุบันออนไลน์ เนื่องจากพวกเขายังไม่สามารถระบุลักษณะของมันได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ